เพื่อนหลบ
เอาไอ้หลุด
เป็นสี่อีก
ยันว่าไปเนาะจบ
เฮ้ยพี่โคตรหล่อเลยพี่ โอ้ยจำจำ หนังสั้นนี่เลยผมมีเบรก โอ้ลูกพี่กูขึ้นแล้ววะนี่โอ้ย เอา
เราเห็นได้สองไม้ด้วย
คือป่าวะ เออไม่สั่น
กันเงี้ย
เออ สั่นสามเงาสาม ไปจับก่อนไป
ไปจับเลยเขาจับมาแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่จับก่อนเอาไปจับก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลักสลัก
กิน โต
ไม่ที
ได้สั่นลงไปได้สั่น
ไม่ยาวด้วยเอา
มา
เอาเรือสองเอ้ยเรือสามสี่
เทมไป
เฮ้ยยาวเลยเว้ย
ยาวยาวว่าในยุคกันแล้ว สัน
ยาว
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 เอาไว้
เดี๋ยวเอากกันเลย
ใช่นี่ช่วงอ่ะ
ปวดเยอะคุณปั๊มไม่ได้มีงาแสกมาหันนะ
เชี่ยมงเลยวะ
นับนับเป็นหนึ่งกุ๊กอันอันนั้นนะ
เบิ่งเอาเย็นดีมั้ย
หนึ่งสองสามกุ๊ก
เออ โอ้โอเค พวกมันเฮ็ดงานยากด้วยเฮ็ดเรือนตรงใหม่บอกนี่
บ่บ่ไม่เอาไปหาข้างนี้ผมเลย
เป็นคำนวณแล้ว
ตัด ตัดอันนี้ ตีโค้ง
โอ้ย เออ เตียงกันใส่นะเจ้า
โอ้ยแล้วนี่เคยบอกเอามาดีเลย
บ่แล้ว
เป็นน้ำใบบอลวะ เป็นจะมาสิทธิ์เบสให้อย่างดีวะ นี่ <laughs> กลัวมันไป โอ้
ว่าเพื่อนว่าใคร
สไตล์วินเทจฮักก็เลยมันบ่เน้นฝาเลยรุ่นนี้ เพื่อนแต่น้ำ
เอาว่ากู
ไม่ ไม่ชอบ มันเป็นจะมีปลาคออะไรดีป่ะ น้ำเป็นตะเล่นเลยอ่ะ โอ้ยงนฝนใหญ่มาเด้อ
มีฮาว
อย่าหาว <laughs> สันโดษเรื่องชีวิตบางที
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, everybody, just like that.
โอ้โห เด็ด น้ำเลยได้บาดนี้ฮะ
Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 ba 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 ba.
ตอนนี้เรามาติดตามชีวิตของบังบอล เป็นหน้าที่ขนไม้นะท่านผู้ชม ชีวิตอยากลำบาก ต้องมาหาอยู่หาอยากหากิน
มาทำอะไรที่นี่ มึงอย่าห้าว มึงอย่าห้าว
เราไปติดตามชมกลุ่มของ เซียนปลายกันดีกว่านะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห บักก็ไปได้ทางนี่ คุณกำลังทำอะไรครับ
บักต้นไม้ครับตรงนี้บักอย่างเดียว
ปลา ปลา
บักอย่างเดียวครับบักอย่างเดียว
โอ้ย ทางนั้นมือ เอาค้อนใหม่บักเงี้ย
เนี่ย แล้วจินตนาการทั้งหมดแล้ว
ของจริง
จบทั้งหมดแล้วเลยจินตนาการเท่านั้นด้วยแต่ใหม่ก็ก่อสร้างแค่
โอ้ เฮ็ดเพียงอีก
มา
เขาเหยียดแพ้ได้ทางนั้นนะ โอ้บ่ฮ้อนบ่แดดบ่เมื่อยบ่วะ พี่ลึกลิ้นเนาะ
ห้องห้องตายดอกห้องบนโจโซ่เยอะ
เฮาสิพาตัวขึ้นภูอยู่ไป ดีดมันเลยซะอีกหม้อน่ะ โอ้ย
ไม่ใช่กันเนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วเด้
ใช่ไหมปะไอ้บ้าน
บู๊ใครกลัวคนพญานาคไหม กู บ่ต้องเดาเลยว่ามันสิแข็งแรงเนี่ยก็เป็นโก๊กเลย
เห็นดี
ไว้ลงอาทิตย์นึงนะบางยาอาทิตย์จังสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
จำได้เบียร์พญานาค
มีแต่คนใหม่บ่ได้ลงคลิปนะ
อาพวกคน
ยินได้วะ งงได้วะ
เดี๋ยวมัดนี่ ปวดมาเห็ดน้อยแต่กูนะ
โอ้ยหัวไก่ไปมึง
มันคนได้ไหมเนี่ย
ไปมึงหัวไก่ หัวไก่นะ
แป้งมันมั้งไง
บังไฟแสนเนี่ยนะ โอ้เขาไปเฮ็ดหุ่นวะ
น้ำนี่น้ำไก่
เฮาเดาลักษณะรูปร่างบ่ออกเลยว่าไปสิเห็นได้บ่ อธิบายดูเป็ดสิเฮ็ดได้
โอ้เป็นเพื่อน นี่เป็นประตู
โอ้ประตูทางเข้าวันนี้นะ โอ้ วิศวกรเป็ด <laughs> เอาใหม่ๆนะ คุมมันค้างไว้บาดนี้นะ เอ้ย เราไปดูอีกกลุ่มหนึ่งก่อนดีกว่า เนาะท่านผู้ชม <coughs> โอ้คักเลยวะ แปลนเลยวะ
หาอะไรกินไม่พอวะ
หือ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้ผมเดา จินตนาการเขาไม่ออกจริงๆแล้วนะคนที่ชื่อว่าใครเนี่ย จินตนาการเขาล้ำเลิศมาก เอาเอา เป็นแบบสูงไหม ที่เทือนอยู่ถึงผลตัว
เอารถจะออกอีกแบบ
ฮะ
เอารถจะออก
อยู่เอาหน่อย มองได้ทางเขาเลย
ไม่ไม่ไม่บ่มี ไม่สั่นพวก
ข้างล่างมันเนี่ย คือเหมือนเขาไปหาตัดไปเขาไปหาดึงไม้ข้างล่างก่อนนะ นี่มองไปไม่มีมองโค้งๆนะมองโค้งๆมันกลืบกลืบลงมองงามพอดี หอดอยู่เลย ทางใดต่อไป
เอ้ย ตัวนอนเลยว่ะ
โอ้ยหวานเจี๊ยบ นอนได้สบาย
เป็นไงเอาสัมผัสดู
เมื่อยเนี่ย
เป็นไงอยู่
ผมบ่ปานใด
เฮ้ย
มาพี่หน่อยว่ามันสิมากันได้บ่พี่หน่อย
มาทานอยู่มาทานเนาะ
สงทานแล้ว
แล้วเบิ่งดูนั่น ยังบ่ทันได้แล้วไอ้นี่ราคามันเผามึงบวช
โอ้นะครับมึงปวด
มึงช่วยเนาะ ปะเอาไม้ปะ
ว่าในการทำ
มึงอย่าหาว
โอ้ยขางเลยวะโอ้ยเป็นวะ ว้าวว้าวเรามีสมาชิกใหม่มา เจ้าเล่นเกมเนี่ยเจ้าอยู่บ่เกมคู่ขี้
เอาวิวมึงหอดพันเนาะ
เจ้าอยู่บ่เกมคู่ขี้ไปตั้งอยู่
วันนั้นหมูสองร้อยกว่าเบิ่งร้อยกว่าคนนี่นะ
อยู่เจ้าอยู่บ่เกมคู่ขี้
นี่เดี๋ยวว่าโอ้ไปสุบนะ
เออ
มา
บ่เอ้ยบ่บ่บ่ยิงสูบแล้ว
อะไร
ที่แรกใหญ่คนเลือกซะก่อนว่าตัวจะเอา คู่หรือเอาขี้ เลือกซะก่อนในหกคนนี่ จะเอาคู่หรือเอาขี้พวกแกเอายัง
เอากี่กี่กะหนึ่งสามหกหนึ่งสามห้า
ให้เลือกเอา ที่เอาขี้หรือคู่
คู่กะสองสี่หก
เอายังอยู่
เอาคู่เด้อเด้อ
โอเค
เอาขี้คู่
เอาคู่เด้อ
เอายังวิว
เอาขี้
เอาคู่
คู่เวีย ขี่หรือคู่
โอเค
เอาขี้ ไป
หมูเดือนเดียวแล้วเนาะ
ไอ้บอลเอายังเกาะ
โอ้ย
เอาขี้
จื้อไว้เด้อแพ้แพ้เหลืองยังนะ
เออ
มามาไปบอลมารวมรวมลงลงลง
มามา
เฮ็ดได้วะ
คล้ายๆกับโอหน่อยออกนะ
รู้ไหม
แล้วแต่คนที่เอานิ้วแจ็คนิ้วก็ได้แบบว่าโอลงไป แบบนี้นะ รวมวงแต่แต่คนที่เอานิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วจนหอนหานิ้วเอาจักนิ้วก็ได้
เออ
แต่ก็นับรวมสิได้คู่หรือขี้
เออ
อืม
เข้าใจอยู่บ่
ว่าแบบว่าอัน
มามา
เออ
อันหนึ่งลง
เข้าใจอยู่บ่เลย
ทำไมว่าได้ได้ขี้เด้สู้เฮาเอาขี้
บ่ เออเอาเบิ่งให้ถ่ายดู
เอาขี้คำคำนับแล้วได้เลขขี้เจ้าก็ชนะกลุ่มเจ้าก็ชนะกลุ่มขี้นะสิได้เลือกก่อน
เฮ้ย โอ้
เอาเอา
ย
ลงจากนี้
โลสามเลยกูให้สามแม่หัวเลย
<laughs> เอาให้ได้ขี้แน่บางอย่างนี่นะ
เฮาเฮาเฮา
ขี้เจ้าไพ่อีก
เอา
นี่ดิสามคนเลย
นี่ สามคนนี่คู่มี
เออ
สองสามคนนี่เป็นวะ
เออ อีกเยอะ
เอาเป็นว่า โอเคมนุษย์เนาะ
อืม
โอเคมนุษย์ลงไปแล้วแต่ จักนิ้วก็ได้แล้วแต่ลงเลย
อืม
เอาโอเคไปมนุษย์ จักนิ้วในสองสอง หกหกแล้ว
สี่
หกสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดคู่
เฮ้ยกูได้เว้ยเฮ้ย
<laughs> เหลือก้อนเหลือก้อนได้หาย่าง
เอาบอกกันบอกกันบอกกันนะ
<laughs> เบิร์ดเลย
บอกกันบอกกัน สุดยอด
จะยางเลยนะจะยางเลยนะ
ฮะแล้ว
ดี
หาเบิร์ด
หาพอดี
เจ็บบอกไม่ได้
หัวได้พระบิดาเฮ้ย
เยี่ยมว่ะ
เจ็บบอกไม่ได้
เอาอีหลีได้เห็นดิ พระบิดา
ใช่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 
บ้านดาโว้ย
เนี่ยแจ้
บันไดเออเอีย
บ้านดา
เอีย
บ้านพระบิดา
กินยาด้วยซ้ำไม่ควร
เจ๊บอกพระบิดา
ซ้ำไม่ขั้ว
บ้านดา
จะได้หกไม่ขั้วจะได้นี่นะ
บ้านดาเจียวแซ่บแม่นรีบจากไอ้บอล
มีเขาไม่มาอีกกินเป็น
เอาอันมาอยู่หลานที่ผ่านดิด่านะ
ไม่หัวเลยเนอะ
เด้เข่าหัวไง
นี่เขาเกียบ
เด้เข่า
บ่วางต้องเปิดพิสูจน์ดมกินก่อนบ้านดาเจียวบอง
เฮ้ยรีวิวขนมก่อนเด้
อือ
รีวิวขนมก่อนรีวิวขนมก่อนเห็นเป็น
อื อ
เห็นอยู่บ่ตอนขี่
แม่ถ่ายรูปนั่นไปไปด้วย
มึงก็เอาคักโทษ
งมนี่ติเปียก
มึงแหละ
อืม สู่ชีวิต
กูแดดเนาะ
เดี๋ยว
สู่ชีวิต
เออปั่นเขานั่นเลย
เฮ้ยมีคนมา
ของหวานของข้าวเอา
น้ำที่ยัง
เอา
นี่เห็นคนหมดเหรอ
เมนูพิสดาร อือ
มึง เฮ้ยมึงกำทุ่งเลย มึง
เมนูพิสดาร
เต้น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  เห็นทำเลยใคร
ตอนนี้กลุ่มบางบอนได้ทำการทดสอบบ้านของกลุ่ม
ลง
เสือปลาย เฮ้ยดีบ่ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแข็งแรงเกิน
ไว้ไว้
ดูก่อนเพื่อนเท่านั้น
อยู่ปิ่นลงนั่นนั่นนั่น
มึงจะเบิ่งกูมึงบาดนี่นะ
ยิง
โอ้ย
มึงจะเบิ่งกูมึงบาดนี่
เดี๋ยว ให้ความคะแนนความแข็งแรงเต็มสิบให้เราได้
ให้ ให้สวง
เฮ้ย เรียกพี่ขี้หนู
เรือตำเงี้
มาใจเย็นเมื่อย
ผีคำผีเนี่ย
พร้อมอยู่บ่เอ้า
พร้อมแล้ว
ทดสอบทดสอบ ว้า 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 โอ้ โอ้ เธอเดียว
คะแนนศูนย์ครับ
ไม่ทราบว่าเซียนปลายให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
คะแนนศูนย์ครับ
ศูนย์ศูนย์เต็มเท่าไหร่
ศูนย์เต็มสิบ
เต็มร้อย
บ่อันนั้นวะ
เอาตัดทิมตัดทิมมาด้วย ทีมนี้แพ้ทีมนี้แพ้ ตัดสินคะแนนเอกฉันท์ บทลงโทษคือ
ไปเรียนนะวะ เป็นดวงหนัก
ถีบลงน้ำ
ไป
ไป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 
บ่บ่ต้องเทียบบ่ต้องเทียบไม่ไร ลงไปเองรวด
บ่ได้บ่ได้
ลงไปลงไปเองรวด
มันเสียบใส่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปไป
ไอ้กับบถีบแห้งเลยเนาะ ถอดเสือเด้อของไงเด้อ
ไปไปพี่
ยื่นยื่นเรื่องหนากระดานเด้อว่าว่าว่า
ไปไป
เขาปวดหัวแล้ว
มาโลด
แล้วจะเจ้าเลย
เอ้ยไป เออยัง
ไอ้บอกไปลงไปตรวจสอบใหม่เด้อก่อน
เดี๋ยวครับตามลึกน้ำอีกไปลึกมันถึงนะ
หาใหม่เด้อไปเด้อ โอ้ยบ่เลิก
โอ้ ย
มันได้อยู่เนาะโดดได้อยู่
อุ้ยใหม่ป่ะ
ตัวโดดไปใกล้ๆบ่ได้หรอ
ว่าตัวอ่ะเลาะเลาะอ่ะบางทีมีนะเลาะอ่ะ
อุ้ยน้ำใสเลยวะ
เออลองดูไป
คักบ่วัดดูวัดดู โอ้ยบ่ค่อยเลิกเอาไป
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
น้ำแข็งอยู่มอน
ไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวไป
หนึ่งสอง
เออ
ข้ากันดิ